สวัสดีค่ะ นิ่มค่ะ
สวัสดีครับนิวครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Bitcoin Newbie มาเรียนรู้เรื่อง Bitcoin ไปพร้อมๆกับนิ่มนะคะ เพื่อนๆมือใหม่เคยสงสัยกันไหมคะว่า ถ้า Hardware Wallet ของเราเนี่ยพังขึ้นมาหรือว่าทำหายไปเนี่ย Bitcoin ของเราจะหายไปด้วยไหมนะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาเล่าให้เพื่อนๆฟังค่ะ กับหัวข้อของวันนี้นะคะ การ Recovery Seed นะคะ ก่อนจะเข้าสู่ เนื้อหาให้พี่นิวเล่าให้ฟังกันก่อนดีกว่าค่ะว่าการ Recovery Seed เนี่ยคืออะไรนะคะ
ก็ตั้งแต่ที่น้องนิ่มถามเลยแล้วครับว่าถ้าเกิดว่า hardware wallet เราพังนะ บิตคอยเรามันจะหายไปเลยไหมนะเนี่ยโอนบิตคอยเก็บในนี้555ซาโตชิเนาะในกระเป๋ารับอีก547ซาโตชิเนาะประมาณนั้นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ตั้ง500ซาโตชิเลยนะโอ้หายไปแล้วเสียดายแย่เลยแล้วไอ้เครื่อง Trezor นี่หายแล้วเราเงินเราหายไหมนะครับต้องบอกว่าเงินเราไม่ได้หายไปไหนนะครับเพราะว่าเงินของเราเนี่ยถูกเก็บไว้ใน blockchain เนาะซึ่งใน blockchain เนี่ยมันอยู่ใน node เนาะ node กระจายตัวไปอยู่ทั่วโลกนะครับมีเป็นแสนเป็นหลายหมื่นหลายแสน node นะครับกระจายอยู่ทั่วโลกซึ่ง คุณต้องทำลาย node ทั้งหมด เนาะทั้งหมดนะถ้าเกิดทำลายบางส่วนเขาก็สามารถไป Copy ข้อมูลกู้คืนข้อมูลธุรกรรมของทุกคนกระเป๋าเงินของทุกคนอยู่ใน blockchain ไม่ได้อยู่ในตัว hardware wallet นะครับ สิ่งที่จะทำให้เราสามารถเข้าถึงเงิน ใน blockchain ของเราได้ก็คือสั่งโอนเงินสั่ง สร้างกระเป๋าบัญชีรับเงินเพิ่มอะไรได้คือ seed 24 คำที่เราจดไว้นะครับ
อาค่ะ
เมื่อเรานำ seed ไปใช้กับอุปกรณ์เฉพาะทางเราก็จะเข้าถึงเงินเราได้อีกครั้งนะครับ
อืม
สมมติผม อันนี้หายเลยตุ้มบ๊ายบายน้องนิ่ม เอาหายไปละพังไปละ สิ่งที่ผมต้องทำคืออะไรผมก็ไปหาอุปกรณ์ hardware wallet อันใหม่เนาะ
อืมค่ะ
นี่ครับ ผมได้สั่ง hardware wallet อันใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้ก็ทวนกันนิดหนึ่งเนาะก็อยู่ซีลอยู่ในสภาพแข็งแรงดีไหมนั่นนู่นนี่เนาะแล้วเรานำ seed มาใส่ใน hardware wallet อันใหม่เนาะอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูจริงๆเลยนะว่าอันเนี้ย
อืม
hardware wallet อันใหม่ seed ที่เราจดเนาะเราจะเอา Recovery 500 Satoshi ของเราได้หรือไม่เนาะ
อืมค่ะ
โอเคครับ ลุยกันเลยไหมครับตรงนี้
เราแกะอันใหม่จริงๆเลย นะคะ
แน่นอนครับ เอาเลยครับมาดูกัน
โอเค
Recovery ได้ไหม
สมมุติเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริง ๆ นะคะแบบว่านิ่มทำ
แกะสด
Hardware Wallet หายหรือว่าชำรุด
พัง
<chuckles>
ไม่ใช่ว่า seed หายนะครับ seed หายชิปหายนะอย่างนี้ที่ <laughs> ย้ำเตือนกันนะครับ
แกะยากเช่นเคยเลยนะคะ
เอาเลยครับ แกะครับ challenge กี่รอบก็ไม่สำเร็จครับ จะแกะให้กล่องสวยครับตัดไปเลยครับ
ถ้าเราเอาคัตเตอร์ตัดนี่มันจะทะลุไหมคะเนี่ย
ดูมันแข็งแรงอยู่นะทะลุอยู่โอ้ย
อ้าว โอ้อันตรายอ่ะ เด็กควรอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะคะ <chuckles>
ไป โอเคครับ
อา <chuckles> มาแล้วค่ะ
น้องนิ่มสู้ๆ
เย
โอ้ เคครับ เหมือนเดิมเนาะได้ Trezor ตัวใหม่มา ไม่มีเฟิร์มแวร์สายเชื่อมเรียบร้อย
แล้วก็ที่จด seed นะคะ
โอเค เราจะมา Recovery กันเนาะ
ค่ะ
ไปเสียบน้องนิ่ม สายเชื่อมไปไหน
ต่
ตัวนี้เลยก็ได้
ออุปกรณ์
นี่ทำให้เห็นสดๆเลยนะว่าทำเสียบเลยครับ เห็นไหมครับเพื่อนหลังจากที่เราเสียบอุปกรณ์เนาะเห็นไหมมันเด้งมาเนี่ยคือ Trezor อันใหม่เห็นไหม
ค่ะ
you detect hardware wallet เนาะเราก็ set up ไปตามระเบียบนะอันนี้ set up เลยครับน้องนิ่มไปเร็วๆเลย
Set up Trezor
ใช่เลยครับอันนี้เพื่อนๆก็ไปทวนวิธีการลงเฟิร์มแวร์ได้จากคลิป Bitcoin Newbie เนาะ
อา
EP แรกนะครับ
กดอัปเดตเฟิร์มแวร์
ไม่ใช่ EP แรก EP ที่ 7 นะครับ การสร้าง seed เนาะinstall เลยครับน้องนิ่มจำได้ไหมทวนไปด้วย
ค่ะ
ลุยเลยครับน้องนิ่ม อันนี้ฝากประธานซุปเร่งเวลาหน่อยนะครับ จำได้ไหมทำยังไง เสียบเข้าเสียบออก
อา โอเคค่ะ เสียบถอดตรงนี้เลยนะคะ Go to trezor.to
Continue เนี่ย พอมาถึงหน้าจอนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเขียนว่าให้คุณเนาะ create new wallet หรือ recovery wallet เนาะ ซึ่งเรามี wallet อยู่แล้วเนาะ เราต้องการจะ recovery นะครับ ตัว recovery คือ seed 24 คำนี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
น้องนิ่ม recovery ได้เลยครับ
กดไปที่ Recover Wallet ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
กดเข้าไป ของเรา
มัน ก็จะถามนะ 12 คำ 18 คำ หรือ 24 คำ เพราะว่าบางทีคุณก็ไปสร้าง seed ที่มันมี 12 คำ 18 คำเนาะ ก็เอามา recovery ใน Trezor ได้นะครับ แต่ว่าของเราเป็น seed ที่มี 24 คำเนาะ เลือก 24 คำไปเลยครับ
ค่ะ
มันก็จะมี Standard นะกับ Advanced Recovery นะครับ Standard เนาะสำหรับ การเก็บ Bitcoin ระยะยาว ผมไม่แนะนำให้ใช้วิธี Standard เนาะ Standard มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคุณจะต้องพิมพ์ในแป้นพิมพ์นะ แต่ว่าเราจะใช้วิธี Advanced Recovery นะครับ ก็คือ Recovery ที่กดผ่านตัว
อ๋อ
Trezor นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พิมพ์ seed ของเราลงคีย์บอร์ด เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราพิมพ์ seed ของเราไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เนาะ มีโปรแกรมดักจับตัวอักษรไหมเนาะหรือว่ามีใครดักจับหน้าจอตัวหน้าจอเราไหมนะครับ
อืมค่ะ
ถึงแม้ว่ามันจะสลับตำแหน่ง seed มันก็ไม่ปลอดภัยเนาะ เราเลือกแบบ Advanced ดีกว่าเนาะน้องนิ่มพิมพ์จากในตัว
โอเค ค่ะ
Trezor นะครับ
กดเข้าไปเลยนะคะ
ครับRecovery seed เห็นไหมครับ บอกว่าไงDo you want to recovery แน่นะ อย่าลืมนะว่าต้อง recovery ให้ปลอดภัยนะครับagree ก็ connect
โอเคค่ะ confirm กด confirm นะคะ
ไปเลยครับ เห็นไหมอันเนี้ยก็จะเห็นว่าเราต้องกดที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จริงเนาะแต่ว่า ตัวอักษรมันจะไปโผล่ที่ Trezor นะ จะเห็นว่าตรงเนี้ยไม่เห็นเลยนะว่าเป็น
อืม
A B C D E F G ถูกไหม แต่ว่าในตัว Trezor เราเห็นหมดเลยว่า แป้นไหนเนาะใน9อันเนี้ยเป็นตัวอักษรตัวไหนนะครับ เช่น nice นะ คำแรกนะครับ ตัว N อยู่ช่องไหนน้องนิ่มกดเลยครับ
อยู่ช่อง บนขวา
ครับผมกดเลย เห็นไหมมันก็จะไปโผล่ไป N I I อยู่ไหน นั่นแหละครับ
ซ้าย
โอเค กดเลย
แล้วก็ C
C
หาไม่เจอค่ะ หรือว่า
N I
อืม
Nice โอเค เยี่ยมมากน้องนิ่ม เสร็จมาแล้วหนึ่งคำ
<laughs>
นะโอเคน้องนิ่มสู้ๆครับ
อืม โอ้โห <chuckles>
<laughs> เราจะให้น้องนิ่ม Recovery 24 คำนะครับ
โอเคค่ะอันนี้ขยับมาได้ไหมคะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ อะไรครับ ให้เอาไทยขนาดนะ
ว้า
โอเค
โอ้ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
ครับผมtake your time ครับน้องนิ่ม ฝากพี่ซุปเร่งเวลาหน่อยครับน้องนิ่มกำลังใช้พลังถึก
10 minutes later.
คำสุดท้ายแล้วน้องนิ่ม
เฮ้ย <chuckles>
ถือว่าน้องนิ่มทำเวลาไปได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ10 นาที
โอ้โฮ เย้
Recovery ได้ไหม เรียบร้อยครับ continue ครับ
กด continue นะคะ
ครับผม
ชุบ
set PIN ไปตั้ง PIN เลย เหมือนเดิม
กด confirm นะคะ
ครับผม
เราใส่พินเดิมได้ไหมคะ
1 5ตัวไปจัดไป <laughs> เดี๋ยวลืม
<chuckles>
โอเค
Enter Repeat Enter pin
โอเค แล้วก็คลิกไปที่ Standard Wallet continue
Continue นะคะ
ครับผมBitcoin only ไป เหรียญอื่นไม่เอา
แล้วก็ Complete Setup
ครับผม Access ไปเลย
นี่นะคะ
ค่ะStandard Wallet
Standard Wallet
นี่ไง มาแล้วครับ Bitcoin กี่ซาโตชินะนิ่มเปิดดูสิ ครบเปล่า ครบเปล่า 547ซาโตชิ
เย
is recover
้ <chuckles>
ก็แสดงความยินดีกับการ recover นะครับ 547 ซาโตชิของน้องนิ่มนะครับ เห็นไหมครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น Trezor ใหม่นะครับ เห็นไหมเนาะเพียงแค่เรามี seed เนาะเราก็สามารถ recovery เงินบิตคอยของเราได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมพี่นิวไม่พิมพ์ในคีย์บอร์ด ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่าเขาอะสามารถมีโปรแกรมตรวจจับคีย์บอร์ดเนาะหรือครอบหน้าจอพอเราพิมพ์แป้นพิมพ์ไป มันอาจจะไปเข้าเนาะแอปของโจรเนาะโจรดักจับข้อมูล seed เราเรียบร้อยเนาะเขาก็ recover เหมือนเรานี่แหละ
อืม
แต่เขาคงไม่กดทีละอันนะเขาเข้าโปรแกรมปุ๊บปุ๊บเงินบินเลยนะครับเงินไปเลย
ค่ะ
อันตรายนะครับเนาะการ recover อย่างที่ว่าเราไม่ได้ทำกันบ่อยๆเนาะแต่ถ้าเกิดเราจะ recovery ทีหนึ่งเนี่ยมันก็ใช้เวลา take time แต่ผมก็แนะนำว่าให้กดจากตัวอุปกรณ์นี่แหละก็คือว่าให้มันโชว์ในนี้ถ้าเป็นของ Trezor นะครับแล้วก็จะกดในหน้าจอก็จริงแต่มันจะไม่แสดงเลยว่าเป็นคำไหนถูกไหม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นเนาะมันก็จะมีบางอุปกรณ์ที่คุณสามารถพิมพ์เข้าไปในหน้าจอ ของอุปกรณ์ Hardware Wallet นั้นๆได้เลยนะครับ เช่น Coldcard เนาะ
อืม
เป็นต้นนะครับเนาะมันจะมีตัวอื่นอีกนะครับ
ค่ะ
เยอะแยะเนาะคือเขาเรียกว่า Hardware Wallet เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่มีหลายยี่ห้อเนาะแต่ว่าสำหรับมือใหม่ผมเน้นย้ำว่าไอตัวที่มีความน่าเชื่อถืออยู่มานานเนาะ แล้วก็มี proof of time ก็คือว่ามีการใช้ระยะเวลามานานเนี่ย มันก็จะมีความน่าเชื่อถือมีความปลอดภัยที่สุดเนาะแล้วก็เป็นตัวที่basic ถูกสุด อาจจะไม่ถูกที่สุด แต่ว่าถือว่าอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างถูกเนาะก็ ที่คนมือใหม่แนะนำว่าเริ่มต้นตัวนี้เนาะก่อนจะไปตัว Advanced เนาะ Trezor ก็มีตัว Advanced เหมือนกัน ก็คือแบบมีพิมพ์ตรงหน้าจอได้เลยเนาะแต่เหมือนจะสตาร์ทประมาณเกือบหมื่นเนาะหรือหมื่นต้นๆประมาณนี้ครับ มันก็แพงเนาะผมเอาตังค์ที่เหลือส่วนต่างไป
อืม
stack sat ดีกว่านะครับ
ค่ะ
และอีกนิดนึงเนาะถ้าเพื่อนๆจำได้ว่าเราทำการสร้างกระเป๋าลับเนาะก็คือใส่ passphrase ไปด้วย
อาค่ะ
จำได้ไหม เพื่อนๆบางคนเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ใช้ Standard Wallet เข้ามาปุ๊บจะไม่เห็นเงิน แล้วเขาก็บอกเอ้าเงินหาย เป็นหลายคำถามที่เพื่อนๆมักจะลืมกัน
อืม ค่ะ
ว่าคุณมี passphrase คุณต้องอย่าลืมใส่
อืม
passphrase ด้วยเนาะบางทีเปิดมาปุ๊บอ้าวไม่มีตังตังหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหน คุณลืมใส่ passphrase ลองใส่ดูอ่ะน้องนิ่ม
ค่ะ
ลองดูซิใส่ passphrase ของเราแล้ว ยังมีบิตคอยไหมจำได้ไหม passphrase คืออะไร
จำได้ค่ะเข้าไปที่ตรงนี้ก่อนนะคะ
Passphrase ถูกต้องครับแล้วก็ add hidden wallet นะครับ passphrase นะจัดไป พิมพ์ในนี้เลย passphrase มาแล้วนะครับ เห็นไหมตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มีผล พอเราพิมพ์ตัวพิมพ์ใหญ่ปุ๊บ
อืม
มาเลย555 sat เนาะในกระเป๋าลับของเราเนาะในกระเป๋าปกติของเราก็ยังอยู่นะ ไม่ได้หายไปไหนเนาะ โอเค
ยังไม่มีใครขโมยไป
มันคงขโมยไม่ได้มากกว่า เพราะว่าค่าโอนไม่พอเลย
อ๋อ <chuckles>
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ
ก็เอามาให้เป็นสถานุสรณ์เนาะว่าเนี่ยครั้งหนึ่งเคยมีกระเป๋า Bitcoin Newbie แล้วมีใครไม่รู้เนาะเปิดเผย seed ด้วย เพื่อนๆก็ลองเอาไป seed นี้ไป Recovery ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะแต่ว่านั่นแหละครับโอนออก ค่าโอนยังไม่พอเลยนะ โอเคตามนั้น อ่ะน้องนิ่มครับ สรุปได้เลย
ค่ะก็สรุปนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่า Hardware Wallet ของเราจะชำรุดหรือสูญหายไปนะคะ แต่ถ้าเรายังมี seed อยู่เนี่ย เราก็สามารถนำ seed นี้ไป Recovery ใน Hardware Wallet อันใหม่ เพื่อเข้าถึง Bitcoin ของเราได้ เพราะว่า Bitcoin ของเรานะคะ ไม่ได้อยู่ใน Hardware Wallet ค่ะ แต่อยู่บน blockchain ของ Bitcoin ซึ่งกระจายตัวอยู่ใน node ของ Bitcoin ที่รันอยู่ทั่วโลกเป็นแสนๆตัวเลยนั่นเองนะคะสำหรับ EP หน้านะคะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin อีก ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้นิ่มและพี่นิวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้